ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เขาจะเข้ามาศึกษาดูงานกับเราอย่างเหมือนวิชาการเห็ดเนี่ยค่ะเขาสามารถที่ว่าทุกหน่วยงานที่ว่าจะไปทำเป็นอาชีพเสริมได้หลังจากเขาทำงานประจำแล้วเขามาทำอาชีพเสริมตรงนี้ได้ค่ะเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะ
ได้ชมการเกษตรกรรมที่สามารถทำให้คนในพื้นที่มีงานทำไม่ต้องเสี่ยงออกไปหาอาหารแล้วนะคะ ช่วงหน้าใต้ฟ้าเมืองไทยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศูนย์ครูใต้และโรงเรียนพระราชดำริอดใจรอสักครู่หนึ่งค่ะ
วันนี้เยาวชนไทยมีความมานะภาคเพียร เพราะเรามีแบบอย่างที่ดี ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กองทัพบก และโครงการทำดีมีอาชีพ
แม่บอกว่ามันเป็นโอกาสดีของชีวิต แล้วหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยว เฮ้ย กินข้าว
โอกาสอยู่ตรงหน้าเราตลอดนั่นแหละ อยู่ที่ใจเราจะเปิดรับ หรือปล่อยมันผ่านไปวันๆ
โครงการทำดีมีอาชีพเชื่อมเยาวชนนอกระบบการศึกษา 31 จังหวัดชายแดนไทย สู่ประสบการณ์ความรู้ใหม่ เพื่อเป็นทุนในการดำรงชีวิต โดยกองทัพบกและกอรมน.
คุณผู้ชมคะอย่างที่พลเอกณพลบุญทัพประธานคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ให้ข้อมูลไว้นะคะว่านอกจากฟาร์มตัวอย่างจะทำให้ราษฎรได้มีงานมีอาชีพแล้วนะคะภายในฟาร์มยังได้จัดสรรพื้นที่เพื่อก่อตั้งศูนย์ครูใต้และโรงเรียนพระราชดำริขึ้นมาอีกด้วยศูนย์ครูใต้ทำให้ข้าราชการครูในพื้นที่ที่ไม่สงบอุ่นใจได้อย่างไรและโรงเรียนพระราชดำริสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชนในพื้นที่อย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ
ซึ่งเมื่อเปิดโรงเรียนพระดำริศูนย์ครูใต้นะครับผู้ปกครองก็เห็นความสำคัญว่า หมู่บ้าน มีโรงเรียนแล้ว ผู้ปกครองก็เริ่มทยอยส่งบุตรหลานให้มาเรียนที่นี่ครับเพราะว่าความปลอดภัยถ้าไปเรียนในเมืองเราต้องระยะเดินทางการเดินทางไปมาไม่สะดวก อยู่ใกล้บ้านอันนี้ก็มีความปลอดภัยสูงขึ้นครับซึ่งเปิด เรียนในภาคเรียนที่2ของปีการศึกษา 2552 ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 นักเรียนมีทั้งหมด 46 คน ครูที่อยู่ที่นี่เป็นครูที่เสียสละนะครับโครงการพระราชดำริครูใต้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่องค์สมเด็จพระราชินีได้เห็นความสำคัญในชีวิตของครูครับซึ่งพระองค์ได้มาสร้างบ้านพักให้กับครูได้มาพักอาศัยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีโรงเรียนที่จะรองรับบุตรหลานของคุณครูและประชาชนทั่วไป อยากจะ ให้พวกเราทั้งหลายนะครับ สร้างแต่ความดีอย่ามาเข็นฆ่ากันอย่ามาให้อยู่กันอย่างสงบสุข หาความสันติสุขมา สู่3จังหวัดชายแดนให้ได้นะครับ
แม้จะทำการเรียนการสอนได้เพียงไม่นานนะคะ แต่บุคลากรและหลักสูตรของที่โรงเรียนพระราชดำริแห่งนี้ ก็ไม่ด้อยไปกว่าโรงเรียนที่เปิดมานานเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับที่อาจารย์วีระบุญละเอียด ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระราชดำริบอกว่าล่าสุดนะคะ มีเยาวชนคนเก่ง ไปสร้างชื่อเสียงคว้ารางวัลระดับจังหวัดมาได้ แต่จะเป็นรางวัลอะไรเนี่ยนะคะ เราไปฟังจากเจ้าตัวเอาเลยดีกว่าค่ะ
3 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ
มันมีแผนงานที่ปกติก็จะเหมือนกันทุกโรงอยู่แล้ว แต่เรามาเน้นเรื่องเด็กอ่านออกเขียนได้มาก เพราะว่า ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องภาษาจะเป็นปัญหาหลักนะครับ โดยเน้นภาษาไทยในการเขียนการอ่านทำให้ นักเรียนทุกคนก็มีพัฒนาการ ในการอ่านการเขียนดีขึ้นเป็นลำดับ ส่งนักเรียนไปแข่งขันระดับจังหวัดเป็นงานวิชาการเราก็ได้ รางวัลระดับเหรียญทองมานะครับนะก็ทำให้โรงเรียน ภาคภูมิใจในส่วนนี้ด้วยครับ
ไปประกวดนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ค่ะ ได้เกียรติบัตรค่ะ อันดับ2ค่ะ ก็ชอบภาษาไทยชอบ การเรียนค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่มาสอนให้มีความรู้ค่ะ วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ในปีนี้คำขวัญผู้สูงอายุได้แก่ ประเทศชาติก้าวหน้าด้วยภูมิปัญญาผู้สูงวัย ประเทศชาติก้าวไกล ผู้สูงวัยคือกำลังสำคัญ
แม้จะยังมีอีกหลายอย่างที่ทางโรงเรียนคณะครูอาจารย์ตลอดจนนักเรียนต้องร่วมกันแก้ไขและพัฒนาร่วมกันต่อไปนะคะ แต่นี่คือพระมหากรุณาธิคุณอีกหนึ่งสิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีต่อข้าราชการครูและเด็กๆ ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยได้มีโอกาสเรียนรู้ไม่แพ้เด็กๆจากพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยของเราค่ะ
มีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้ เพื่อนครูหลายคนนะคะก็มีความรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้น เพื่อนครูต่างโรงเรียนก็มีบ้านพัก ในฟาร์มตัวอย่างน้ำดำนี้เหมือนกันนะคะก็ เดินทางไปทำงานระหว่างโรงเรียนกับบ้านพักนี่ก็สะดวกขึ้นนะคะมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะที่พระองค์ท่านยัง เมตตานะคะมองเห็นความสำคัญของ คุณครูใน3จังหวัดนะคะเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นเลยค่ะ
นอกจากความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร การศึกษาของเยาวชน และบ้านพักของข้าราชการครูในพื้นที่แล้วนะคะ ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่จากกองร้อยทหารพรานที่ 4302 ได้ผลัดเปลี่ยนเวรยาม รักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกฟาร์มตัวอย่าง ตลอดจนอารักขาครู ดูแลเส้นทางให้กับราษฎรที่เดินทางเข้าออกภายในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มงวดกวดขันค่ะ
ก็เน้นการรักษาความปลอดภัย ภายในฟาร์มทั้งหมดก็มี บุคลากรครู เจ้าที่ และคนงาน รวมทั้งชาวบ้าน ในพื้นที่ทั้งหมดก็มีความตั้งใจมีความ มุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมคะน้ำพระทัยที่พระองค์พระราชทานสู่ประสบนิกรชาวไทย ไม่ได้จำกัดว่ามีอาชีพเชื้อชาติศาสนาหรือว่าอายุเท่าไหร่นะคะ และนี่คือความรู้สึกของราษฎรที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านค่ะ
พระบุญญา มหาราชินีนาถ สนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
มีความปลาบปลื้มนะครับที่พระองค์ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของครูนะครับนะที่เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติที่ให้ความรู้แก่เด็กนะครับนะ ก็จะพยายามนะครับพยายามทำให้เต็มที่นะเมื่อสำหรับทุกๆอย่างที่ตัวกับผมเองมีความสามารถนะครับนะ จะพยายามสอนลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนดีนะครับให้เป็นคนดีแล้วก็นำความรู้ต่างๆติดตัวไปพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ
ป้าหนอมสำนึกใน มหาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะขอให้ พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทั้งสองพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานได้เป็นมิ่งขวัญของประชาชน ตลอดไปนานๆนะคะ
ถ้าไม่มีพระองค์ทั้งสองพระองค์เนี้ยค่ะ ลูกหลานที่ระดับรากหญ้าเนี้ยจะไม่รู้จะอยู่กันอย่างไร จะมีตายกันอีกกี่ชีวิตนะคะ ก็ตรงนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยิ่งค่ะ
วันนี้เวลาของรายการใต้ฟ้าเมืองไทยหมดลงแล้วนะคะขอขอบคุณประธานคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพลเอกณพลบุญทัพหัวหน้าคณะทำงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริคณะที่2จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่ลูกจ้างฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำตลอดจนครูอาจารย์และนักเรียนจากโรงเรียนพระราชดำริและเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่4302ทุกท่านค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ